ข่าววันนี้นะคะเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดนะคะของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศจีนไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีเจ้าคำปูจู้มาแล้วเจ้า วันนี้น้องคำปูจู้มีเรื่องเกี่ยวกับมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศจีนมาฝาก แล้วไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่อาศัยในหลายเมืองของจีนเล่าประสบการณ์ต่อมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในจีน ตียาฮือสถานการณ์ในจีนยุติลงอย่างรวดเร็วเฮาไปพบกันจากคลิปวิดีโอเจ้า
สถานการณ์การแพร่ระบาดที่เกิดขึ้นทั่วโลกสร้างความเสียหายและทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นวงกว้างแต่ที่ประเทศจีนมีมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ทำให้สถานการณ์ยุติลงในเวลาไม่นานมาจากการใช้กฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวกับการป้องกันและควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด ซึ่งมาตรการทั้งหมดนี้ถูกบังคับใช้อย่างเท่าเทียมทั้งคนจีนและชาวต่างชาติที่พำนักและติดค้างอยู่ในประเทศจีนในช่วงระยะแรกของการแพร่ระบาด ล่าสุดสำนักข่าว China Television Service เผยภาพบรรยากาศการป้องกันควบคุมโรคระบาดตามเมืองต่างๆและบทสัมภาษณ์ของชาวต่างชาติที่อาศัยในหลายเมืองของจีนในช่วงระบาดของโควิดใหม่ๆ
Para mí poder contarle a mi familia
ซึ่งเป็นช่วงที่มีชาวต่างชาติ
todo lo que sucedía acá, darles buena energía para que ellos sintieran que donde estaban está bien.
ติดค้างใน จีนจำนวนมาก ในหลายเมือง เผยความ จริงให้โลกได้ รับรู้ถึงการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมและปราศจากความเกลียดชังตามที่มีกระแสข่าวเผยแพร่ไปอย่างกว้างขวางซึ่งในคลิปสัมภาษณ์เป็นความสมัครใจของกลุ่มชาวต่างชาติที่เต็มใจบอกเล่าเรื่องราวประสบการณ์ของตัวเองในช่วงเวลาดังกล่าว วอลเคอร์ เฮลฟริชชาวเยอรมันบอกว่าได้เดินทางไปเที่ยวจีนกับเพื่อนเพื่อเที่ยวงานเทศกาลใบไม้ผลิและได้ติดตามในโซเชียลพบว่ามีแต่การโทษคนจีนในเวลานั้นแต่ตอนนี้ทางฝั่งยุโรปกลับอันตรายยิ่งกว่าบางครั้งจึงพยายามทำตัวให้มีอารมณ์ขันเข้าไว้ไม่มองโลกในแง่ร้ายและอย่ากลัวปัญหาที่ยังมาไม่ถึงด้านโจชัวลินเดอร์จากอเมริกาได้บอกว่าทุกคนเริ่มสร้างอคติของตัวเองเกี่ยวกับจีนที่ควรปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไรและควรเป็นอย่างไรมีเหตุผลมากมายที่ควรจะเป็นและยังคงต้องระมัดระวังเรื่องสุขอนามัยให้มากที่สุดแต่ไม่ควรโทษว่าเป็นปัญหาชาติพันธุ์หรืออื่นๆเป็นเรื่องของชีวภาพไม่ใช่เชื้อชาติสถานการณ์ที่เกิดขึ้นง่ายต่อการตำหนิผู้อื่นและมีผู้คนจำนวนมากเริ่มส่งข้อความส่วนตัวบนอินสตาแกรมพร้อมกับคำถามมากมายแต่คำตอบคือไม่มีปัญหาอะไรใช้ชีวิตตามปกติ
De esas personas
ส่วนยีเนต ดัวเต้ เปเรสจากคิวบาที่บอกว่ารู้สึกโชคดีมากเพราะในช่วงที่ไวรัสโคโรนาระบาดได้เดินทางออกจากปักกิ่งไปแล้ว
Yo salgo de tenía ni idea
และตระหนักถึงความร้ายแรงจนเมื่อกลับมาถึงคิวบา
Cuba, o sea, no había
ซึ่งขณะที่อยู่ปักกิ่ง
personas
ยังไม่มีการยืนยันจำนวนผู้ติดเชื้อ
no había ningún peligro en aquel momento todavía, por lo tanto lo paso en paz,
และต้อง แยกห้องอยู่เป็น เวลา สิบสี่ วัน จึงออกจากปักกิ่งได้
Y regreso
หลังจากนั้นไม่กี่วันต่อ
en un momento en el que se me
มา มีการประกาศนโยบายให้เว้นระยะห่าง
cuarentena de catorce días en
ในการ อยู่ในสถานที่เฉพาะ ถือว่าโชคดีมากที่
unos días después de yo regresar a China,
ได้อยู่ในสถานที่ ที่มี องค์กรคอยดูแล
es que sale
กรณีเกิด
la ley que dice que hay que hacer la cuarentena en un lugar eh, designado.
โคโรนาไวรัสเช่นนี้ สำนักข่าว China Television Service
Dans la rue,
นำข้อมูลออกมาเผยแพร่
petit à petit, dans les supermarchés, des contrôles.
เพื่อสื่อให้โลกได้รู้ถึงความจริงที่เกิดขึ้น จาก ปากของชาวต่างชาติเหล่านี้
Je, je suis français, j'ai une autre culture.
เพื่อให้เกิดความเข้าใจ และบอกว่า
Yo sentía que todos estábamos haciendo lo que necesitábamos hacer.
มาตรการ ทั้งหมดในช่วงหลายเดือนที่ ผ่านมา
Vu ça différemment.
นำไปสู่ความสำเร็จของ จีน
Tenemos el apoyo del gobierno chino.
ในการเอาชนะโรคระบาดไวรัสโควิด
Yo pude ir a trabajar
สิบเก้า
corroborarlo y finalmente hacer todos los
และนี่ก็เป็นตัวอย่างกำบอกเล่าของชาวต่างชาติถึงมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในจีนนำไปสู่ความสำเร็จในการเอาชนะโรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับวันนี้น้องคำปูจูต้องขอลาไปก่อนแล้วปะกันไหมเจ้า